เด็กรับเงินช่วยเหลือนะคะ หนึ่งพัน บาทพร้อมกับสิ่งของค่ะ ซึ่งลงทะเบียนที่ไหนลงทะเบียนอย่างไร และในส่วนของสองโครงการนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสวัสดิการเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน รับเงินช่วยเหลือเป็นรายครั้งนะคะ ต่อรายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมสิ่งของทำอย่างไร เงื่อนไขหลักเกณฑ์คุณสมบัติเป็นอย่างไร รวมไปถึงการรับสวัสดิการเงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์ของกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับที่ไหนลงทะเบียนอย่างไร ใครบ้างที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข วันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่ทางช่องได้นำเรียนในส่วนของการรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ สวัสดิการเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวที่ยากจน ในส่วนของการช่วยเหลือรายครั้งบาทต่อรายพร้อมสิ่งของ แล้วก็รับสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ล่าสุดค่ะกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็มีการเปิดระบบนะคะ ให้พี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์อยากจะขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือผ่านสองโครงการนี้ผ่านระบบออนไลน์หรือว่า e-service แล้วนะคะ รับที่ไหนรับอย่างไรลงทะเบียนอย่างไรเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะก่อนอื่นคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ welfare นะคะ dot d c y dot go dot th ของระบบสวัสดิการเด็กครอบครัวนะคะ ของกรมกิจการเด็กและก็เยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นในส่วนของรายละเอียดของโครงการ แล้วก็เข้าสู่ระบบในการลงทะเบียนแบบออนไลน์ด้วยค่ะทีนี้เรามาดูเงื่อนไขแรกนะคะสำหรับโครงการรับเงินสวัสดิการ เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวที่ยากจนค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือนะคะ เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ของกรมส่งเสริมการพัฒนาแล้วก็สวัสดิการเด็กเยาวชนแล้วก็ครอบครัว กรมกิจการเด็กและก็เยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะหนึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือนะคะ เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน เป็นการให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นรายครั้งนะคะ แก่เด็กแล้วก็ครอบครัวที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ทั่วราชอาณาจักรโดยมุ่งส่งเสริมความมั่นคงให้ครอบครัวของเด็ก สามารถเลี้ยงเด็กได้ตามควรแก่อัตภาพนะคะ ไม่ต้องแยกเด็กออกจากครอบครัวโดยไม่จำเป็น ถ้าหากเด็กเข้าข่ายข้อสองที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือเด็กแล้วก็ครอบครัวที่พึงได้รับการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนก็ต้องเป็นครอบครัวที่บิดามารดา หรือว่าเฉพาะบิดามารดา หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่มีเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือว่าอยู่ในระหว่างการศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ มีลำเนาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เป็นครอบครัวยากจนขาดแคลนนะคะ คุณผู้ชม ประสบปัญหาความเดือดร้อนค่ะ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับตัวเด็กโดยเฉพาะอันเป็นการกระทบกระเทือนนะคะ ต่อสวัสดิภาพของเด็กโดยเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากเข้าหลักเกณฑ์นี้ คุณผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบก็สามารถแชร์ได้นะคะ หลักเกณฑ์ก็คือ หนึ่ง กำพร้าอนาถาซึ่งมีผู้ปกครองค่ะ สอง ก็คือพิการทางด้านร่างกาย สมองปัญญาแล้วก็จิตใจนะคะ สาม บิดามารดาหรือว่าเฉพาะบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองนะคะ ประสบภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ถูกจำคุกกักขังพิการทุพพลภาพ ป่วยทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ แล้วก็เป็นเด็กเกิดนอกสมรสอันนี้ก็ขอสิทธิ์ได้ค่ะ ส่วนถ้าใครเข้าหลักเกณฑ์ข้อสามในการให้ความช่วยเหลือนะคะ ของเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ก็ให้เป็นไปตามการเบิกจ่ายนะคะ เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนในอัตราแล้วก็หลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนดด้วย โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือให้การช่วยเหลือเป็นเงินนะคะ คือครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคน แต่ถ้ามีครอบครัวที่เกินเด็กหนึ่งคนขึ้นไปก็ช่วยเหลือครอบครัวละ สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่เด็กเกินหนึ่งคนนะคะสองก็คือเป็นการให้ความช่วยเหลือนะคะ เป็นลักษณะของสิ่งของก็คือเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็เป็นวงเงินในการช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคน แล้วก็ไม่เกินสามคนน่ะ และไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ยสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินกว่าหนึ่งคนค่ะในส่วนของการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคให้ดำเนินการตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ ส่วน สาม นะคะ ให้ช่วยเหลือทั้งเงิน แล้วก็สิ่งของในคราวเดียวกัน วงเงินไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ สำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคน แล้วก็ไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินกว่าหนึ่งคนค่ะ สี่ ก็คือให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็บริการอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมเข้าหลักเกณฑ์นี้เงื่อนไขนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ ทีนี้นะคะในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ข้อที่สอง เงื่อนไขที่สอง ก็คือการรับสิทธิ์สวัสดิการ ในส่วนของเงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์อันนี้คุณผู้ชมก็ ถ้าหากใครเข้าเงื่อนไขนี้ก็เข้าไปอ่านในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติได้นะคะส่วนใครที่สนใจนะคะ ลงทะเบียนที่ไหน ลงทะเบียนได้นะคะ ถ้าหากอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็ในเขตพื้นที่ของพมจของพมได้นะคะ ถ้าหากเป็นต่างจังหวัดนะคะ ก็ลงที่พมจจังหวัดได้ หรือง่ายสุดเทศบาลอบตใกล้บ้านท่านนั่นเองค่ะ ขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือในครั้งนี้ แต่บอกก่อนนะคะว่าเราลงทะเบียนแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ไปดูสถานที่ไปดูบ้านดูอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับเด็ก ส่วนจะได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ของทางกรมกิจการเด็กด้วยนะคะ ที่มีการพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะให้หรือไม่ให้อย่างไร ซึ่งถ้าหากใครสนใจก็สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้ เข้าไปที่ welfare dot d c y dot go dot t h เข้าสู่ระบบกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจในโครงการก็สามารถอ่านคู่มือก่อนได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบผลการให้ความช่วยเหลือได้เมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆเด็กนะคะ มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทพร้อมสิ่งของสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาท แต่ต้องเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติในการรับสวัสดิการสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดี